มะเร็งไทรอยด์เป็นภัยใหญ่ที่กำลังเตือนภาวะฉุกเฉินในโลก ความเห็นและความรู้ที่ไม่เพียงพอทำให้มะเร็งต่อมไทรอยด์กลายเป็นภัยใหญ่ ในกลุ่มวัยรุ่น และวัยผู้ใหญ่ตอนต้นอายุ 15-39 ปีทั่วโลกจำนวนผู้ป่วยมะเร็งไทรอยด์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้มันเป็นหนึ่งในมะเร็งที่พบมากที่สุดในคนอายุน้อยจากการวิจัยที่เผยแพร่ในวารสาร The Lancet Diabetes Endocrinology พบว่าอัตราการเกิดมะเร็งไทรอยด์ในกลุ่มอายุนี้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในหลายประเทศ ซึ่งเป็นความท้าทายใหม่ๆ ที่ระบบสาธารณสุขต้องรองรับดูแลผู้ป่วยได้อย่างทั่วถึง แต่เหตุใดที่มะเร็งไทรอยด์กลายเป็นภัยใหญ่ในกลุ่มวัยนี้ การเข้าถึงการตรวจทางการแพทย์และเทคโนโลยีวินิจฉัยที่มากขึ้นในประเทศที่พัฒนาแล้ว เป็นสาเหตุหลักทำให้มีการตรวจพบโรคเพิ่มขึ้นแม้ว่าการเพิ่มขึ้นอย่างมากของผู้ป่วยมะเร็งจะเป็นข้อดีที่ช่วยให้นักแพทย์ตรวจพบโรคในระยะเริ่มต้นแต่ก็เป็นความท้าทายใหม่ๆ ที่ระบบสาธารณสุขต้องรองรับดูแลผู้ป่วยได้อย่างทั่วถึง ประเทศที่มีอัตราการเพิ่มสูงขึ้นเร็วที่สุดคือจีน ไซปรัส เอกวาดอร์ สาธารณรัฐเกาหลี และตุรกี ซึ่งมีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นต่อปีมากกว่า 10% ทำให้มะเร็งชนิดนี้ติดอันดับ1ใน 3 ของมะเร็งที่พบมากที่สุด ในผู้หญิงวัย 15-39 ปีใน 100 ประเทศ และในผู้ชายวัยเดียวกันใน 26 ประเทศ ดร.ซันวาทอเรวัคคาเรล่านักวิจัย จากหน่วยเฝ้าระวังมะเร็งของไอยาซิกล่าวว่า การวินิจฉัยเกินจำเป็นกำลังเกิดขึ้นในกลุ่มคนอายุน้อย และอาจนำไปสู่การรักษาที่รุนแรงเกินความจำเป็น ซึ่งส่งผลกระทบทางร่างกายและจิตใจรวมถึงภาระค่าใช้จ่ายต่อบุคคล และระบบสาธารณสุขคนในกลุ่มนี้ยังต้องเผชิญความท้าทายเฉพาะด้านทั้งด้านจิตใจ สังคมและพัฒนาการมีแนวโน้มไม่มีประกันสุขภาพมากกว่า และผู้รอดชีวิตจากมะเร็งในวัยหนุ่มสาวมักประสบปัญหาการเลือกปฏิบัติ ในที่ทำงานรวมทั้งอุปสรรคทางกฎหมาย และสังคม การได้รับการวินิจฉัยในช่วงชีวิตนี้ อังอาจรบกวนการศึกษาการทำงาน และพัฒนาการทางสังคม เพิ่มภาระทั้งด้านการเงินและอารมณ์มากยิ่งขึ้น งานวิจัยนี้ตอกย้ำถึงความสำคัญระดับโลก และการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของปัญหาการวินิจฉัยมะเร็งต่อมไทรอยด์เกินจำเป็น โดยเฉพาะในประเทศที่กำลังเปลี่ยนผ่านด้านเศรษฐกิจ ซึ่งถือเป็นการแข่งขันในการรักษาสุขภาพระดับโลกที่กำลังเกิดขึ้น และจำเป็นต้องเร่งรับมืออย่างเร่งด่วน ด้วยเช่นเดียวกัน คุณคิดอย่างไรกับปัญหาการวินิจฉัยมะเร็งต่อมไทรอยด์เกินจำเป็นในกลุ่มวัยรุ่น และวัยผู้ใหญ่ตอนต้น ความเห็นและความคิดของคุณเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาวิทยาศาสตร์ และการรักษาสุขภาพในอนาคต ขอให้เสนอความคิดเห็นและเสนอแนวทางที่คิดว่าจะช่วยเหลือได้ในการแก้ไขปัญหานี้